สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักศึกษาของครูทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำในส่วนของสมรรถนะของนักศึกษาระดับปวสสองนะคะ สาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมค่ะ ว่าในส่วนของโมดูลที่เรียนไปในแต่ละโมดูลเรียนแล้วได้อะไรบ้าง รวมถึงวิธีการในส่วนของการดูเกรดด้วยนะคะ ว่าแต่ละเกรดเนี่ยตีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ในส่วนของเทอมที่สองนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นักศึกษาช่างอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมนะคะ ระดับปวสสอง จะต้องเรียนโมดูลไหนกันบ้างนะคะ ประกอบไปด้วยโมดูลแรกค่ะ ในส่วนของหุ่นยนต์ในงานอุตสาหกรรมค่ะ โมดูลที่สองนะคะ เป็นการออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ และโมดูลสุดท้ายนะคะ โมดูลที่สาม เทคโนโลยีสมองกลฝังตัวค่ะ ค่ะ และในโมดูลแรกนะคะ เทคโนโลยีสมองกลฝังตัวนะคะ นักศึกษานะคะ จะต้องสามารถเขียนโปรแกรมสมองกลฝังตัวเพื่อควบคุมในงานอุตสาหกรรมได้ค่ะ ค่ะ และในส่วนวิธีการดูเกรดในแต่ละโมดูลนะคะ ดังในตัวอย่างที่แสดงอยู่ตอนนี้นะคะ จะเห็นว่าในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นวิชาเทคโนโลยีสมองกลฝังตัวนะคะ ที่ลูกศรสีเหลืองชี้จะเป็นเกรดเฉลี่ยในเทอมนี้ค่ะ ซึ่งนักศึกษาคนนี้เนี่ยได้ในส่วนของเกรดเนี่ยก็คือเกรดสี่ นั่นหมายความว่านักศึกษาคนนี้ผ่านเกณฑ์แบบดีมาก ซึ่งจะเป็นอยู่ในช่วงตั้งแต่ สามจุดห้า จนถึง สี่ ค่ะ ส่วน สองจุดห้า จนถึง สาม นะคะ เป็นการผ่านเกณฑ์แบบดีค่ะ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ผ่านเกณฑ์แบบพอใช้ค่ะ หนึ่ง ไม่ได้ตามเกณฑ์นะคะ และ ศูนย์ สุดท้ายค่ะ ต้องเรียนซ่อมเสริมเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ โมดูลถัดมาค่ะ เป็นในส่วนของโมดูลหุ่นยนต์ในงานอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งสมรรถนะในส่วนของโมดูลนี้เนี่ยนักศึกษามีความจำเป็นที่จะต้องเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์แขนกลในงานอุตสาหกรรมได้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของเกรดเฉลี่ยของโมดูลนี้นะคะ จะเป็นรายวิชาหุ่นยนต์ในงานอุตสาหกรรมค่ะ ถ้าได้เกรดสี่แสดงว่าผ่านเกณฑ์ในระดับที่ดีมากค่ะ ค่ะ โมดูลสุดท้ายนะคะ เป็นการออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ นักศึกษาจะต้องเขียนแบบและสร้าง พี ซี บี แผ่นวงจรพิมพ์ด้วยโปรแกรมค่ะ ค่ะ จะเป็นในรายวิชาของการออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ ในระดับตัวอย่างที่ได้จะเป็นเกรดสามค่ะ เกรดสามจะสามารถตีความได้ว่าผ่านเกณฑ์แบบดีนะคะ ค่ะ ในกรณีของนักศึกษาที่เป็นเกรดศูนย์และต้องเรียนซ่อมเสริมเพิ่มเติมนะคะ วิทยาลัยของเรานะคะ มีรูปแบบการเรียนการสอนที่เรียกว่าการเรียนติวปรับเกรดค่ะ ให้นักศึกษานะคะเข้าไปในระบบ e-student เพื่อทำการจองรายวิชาที่ต้องการลงติวปรับเกรด ซึ่งสามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและลงซ่อมเสริมเพิ่มเติมได้จนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมค่ะ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ